A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go.
หาซื้อ ไอ ดี ราคาถูกฝากขายซื้อขายปลอดภัยมั่นใจดูแลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี สวยราคาไม่แพง ไม่ซื้อไม่ว่าเลือกหากันได้เลยครับ เพจนี้ครบจบที่เดียว
เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้อง ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาหาเทคนิควิธีนะครับในส่วนของการจบหน้ากรอบหัวกะโหลกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสิว่าการหาจังหวะจบแบบนี้ต้องจบยังไงนะครับแล้วก็ต้องเล่นประมาณไหนนะครับอ่ะวันนี้เจอกับ ดี หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เจอกับแผนในส่วนของ สี่ สาม สาม นะครับฝั่งคู่แข่งครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเล่นจะเล่นประมาณไหนนะครับถ้าเราเน้นแบบจบนอกกรอบนะครับผมไม่ได้เน้นแบบเข้าไปยิงในกรอบนั่นเองนะครับผมมาดูว่าที่นี่จะเล่นแบบไหนนะครับนี่ครับจังหวะนี้ นิดเดียวครับแต่มาใหม่ครับนี่ครับพลิกนอกกรอบเลยครับแล้วก็ปั่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นเมสซี่นะทุกคนอ่าสามารถทำได้นะครับผมแบบไม่ยากเลยนะครับผมพยายามไม่ต้องเข้าไปในกรอบก็ได้นะครับขอแค่เรายิงได้ก็พอนะครับในการเล่นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องการแค่ประตูในการชนะนั่นเองนะครับมานี่ครับนอกกรอบอีกครั้งหนึ่งครับอือลูกที่สองส่องไปแล้วครับโอ้โหยังแจ่มเลยนะทุกคนก็ถ้าใครมีเมสซี่นะครับพยายามปั่นทางซ้ายนะครับผมหักปั่นซ้ายหักปั่นซ้ายแบบนี้เลยนะครับผมก็จะได้ประตูที่แบบง่ายๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมมาครับนี่ครับการเติมเกมเนี่ยผมก็เติมขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วก็ค่อยๆทำชิ่งจ่ายให้เมสซี่เลยครับถ้าใครมีแล้วก็จังหวะนี้เขาดักทางได้ครับไม่เป็นไรครับหาใหม่ครับนี่ครับทำชิ่งต่อแล้วกดเลยครับจังหวะนี้อืเกือบได้เหมือนกันครับก็จังหวะแตะบอลได้นอกกรอบใส่เลยครับนี่ครับเล่นลูกสูตรครับนอกกรอบเหมือนเดิมครับปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่ต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็เล่นบ่อยๆนะครับอันนี้ที่ก็เล่นสไตล์ประมาณนี้นะครับจบจากนอกกรอบเอาเนี่ยผมไม่ต้องไปเข้าในเนี่ยเนื่องจากว่ามีตัวดักเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนี่ยผมไม่ว่าจะดีไหนก็ตามนะครับผมมาครับล่างจี้ขึ้นมาครับจังหวะนี้จ่ายเข้ามาให้จังหวะนี้ไม่ถึงครับมาใหม่ครับทำชิ่งกันแล้วพยายามจ่ายมาจังหวะนี้นอกกรอบไม่ได้ครับลูกนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาใหม่ครับหาจังหวะก่อนคู่แข่งค่อนข้างโงหัวไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้มาครับเดวี่ให้เข้ามามาที่วิตินยาครับดักได้ครับจังหวะนี้มาใหม่ครับทุกคนทำชิ่งกันค่อนข้างเร็วนะทุกคนถ้าจะเล่นแบบนี้ครับพยายามหาพื้นที่ทำชิ่งกันอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าตัวนักเตะของเราจะวิ่งหาช่องนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้หลุดมาแล้วได้ยิงยังไม่เข้าเลยครับคู่แข่งโอ้โหถึงกับทุกดินกันเลยครับจังหวะนี้โครูเชกี้ครับ แล้วเป็นบอลสวนครับ สวนก็หาโอกาสจังหวะแบบนี้นะครับผมนี่ครับนี่ครับแทงออกมาแล้วเมสซี่จังหวะนี้จะลองดูโดนตัดไปเลยครับครึ่งแรกถือว่าทำได้ดีเลยครับอ่าเดี๋ยวมาต่อกันครึ่งหลังครับว่าประมาณไหนครับ อ่าการขึ้นเกมก็จะขึ้นเกมแดนกลางนะครับเป็นหลักเลยเพื่อที่จะพักบอลให้สองกองหน้ายิงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแผนของเราด้วยนะครับว่าเราใช้แบบไหนนะครับถ้าเป็นสไตล์ปีกก็ ตัดเข้ามายิงเอานะครับผมอ่าตัดเข้ามายิงนอกกรอบเอานะครับผมแล้วบอลสวนมาจังหวะนี้พักก่อนครับพักก่อนแล้วแทงแทงตามช่องอืมจังหวะนี้ไม่ถึงครับแล้วยังได้อยู่แทงขึ้นมาจังหวะนี้เมสซี่ถึงไหมแซะอืมไม่ล่วงครับ แล้วเป็นบอลสวนบ้างครับมาจังหวะนี้มาเกเลเล่ ดักได้แล้วสวนเลยครับอ่าถ้าไม่มีที่ขึ้นก็ค่อยๆขึ้นบอลไปนะผมหาจังหวะให้แบบตัวนักเตะของเราเติมนะครับผมค่อยๆจ่ายขึ้นมานี่ครับ แล้วพักออกมาอย่างนี้ครับนี่ทำชิ่งกันตามช่องแล้วแทงเลยอืมนิดเดียวครับ มาแทงมาจังหวะนี้ไม่น่าจะถึงครับ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ถึงก็ถือว่าชิ่งกันต่อไปนะครับนี่ชิ่งมาชิ่งมาชิ่งคืนนะผมสังเกตว่าการชิ่งของชิน่าเนี่ยจะไม่ได้แบบครองบอลกับตัวไว้นานนะผมอ่ะก็จะหาช่องการจ่ายตลอดเวลานั่นเองนะครับผมการเล่นแบบนี้จะทำให้คู่แข่งประกบตัวเราค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ทำให้คู่แข่งเนี่ยเข้าถึงตัวเรา ได้ช้านั่นเองนะครับเพราะว่าเราจ่ายบอลอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ มาจังหวะนี้ครับดักไปคืนเลยนะครับผมถ้าจะหมดเวลาแล้วก็คืนหลังเลย ก็ดึงเวลาด้วยนะครับผมไม่ต้องอยากเน้นชนะมากนะครับผมเพราะว่าถ้าออกบอลเร็วจนเกินไปอาจจะทำให้เราเสียบอลได้แต่ว่าก็ไม่ได้ครองบอลแบบน่าเกลียดนะครับผมอ่ะ คือก็ เน้นเกมบุกอยู่นะครับแต่ว่าเราจะมีการคืนบอลนิดนึงนะครับผมในส่วนของการที่แบบ ไม่ให้คู่แข่งบุกเราจนเกินไปนะครับนี่ดักบอลได้ก็พยายามจ่ายขึ้นหน้านะครับแล้วจังหวะนี้มานี่สกัดได้ก็เรียบร้อยนะครับเป็นอันว่าเล่นแบบสไตล์แบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเบิกสกอร์จากแถวสองได้ง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับอ่าก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีจังหวะที่ล้มในกรอบเขตโทษแบบว่า จังหวะที่ควรจะได้ก็ไม่ได้แบบนี้โดนบล็อกอะไรแบบนี้นะครับผมเน้นจบจากนอกกรอบเอานะครับผมถ้าใครมีนักเตะที่แบบเป็นสายปั่นอยู่แล้วก็ปั่นจากนอกกรอบแบบที่แนวได้เลยนะครับอย่างจังหวะของเมสซี่อะไรแบบนี้นะครับหรือจะเป็นเนโต้ก็ปั่นได้นะครับอ่าเนย์มาร์ยิ่งดีเลยนะครับโอเคนี่ครับจังหวะนี้ครับ จ่ายมาให้กับวิตินยาให้เมสซี่แล้วหักปั่นเลยครับ เรียบร้อยครับไม่ทันแน่นอนครับจังหวะนี้ ก็เป็นจังหวะที่สวยงามเนี่ยผมอ่ะอันนี้ไปทดลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมไปฝึกดูนะครับผมพลิกบอลจากนอกกรอบแล้วก็ปั่นเลยนะครับผมอ่ะก็ได้สกอร์แบบไม่ยากไม่เย็นนั่นเองนะครับผมได้ง่ายเลยหาจังหวะที่แบบโล่งๆว่างๆแบบนี้ก็กดได้เลยครับเมสซี่ยิงแรงอยู่แล้วครับร่างนี้ก็อัพในส่วนของ Kicking Power ให้ถึงหนึ่งร้อยสามไปเลยนะครับแล้วก็จบสกอร์เหมือนกันนะครับอ่าให้ถึงเก้าสิบเก้าไปเลย ก็จะได้ในส่วนของการยิงแบบแรงๆนะครับผมแล้วก็ติด skill ปั่นนั่นเองนะครับนี่ จังหวะนี้เอโต้ได้สับแต่ว่าก็ยังไกลไปนะครับผมจังหวะนี้ ก็ปิดมุมไม่เรียบร้อยครับสำหรับประตูของเขาครับ แล้วก็เล่นสั้นครับจังหวะนี้ก็เป็นลูกสูตรครับจ่ายเข้ามาแล้วกด stunning รอเลยนะครับผมจังหวะนี้ อ่าไม่ใช่ stunning จังหวะนี้มันปั่นนะครับผมพลิกมาปั่นนะครับสำหรับเดวี่อ่าพี่เนี่ยลืมนึกว่าเป็นไมคอนนะครับผมอ่าอาจจะจะอาจจะจำลูกทีม ได้ไม่หมด <laughs> แล้วจังหวะนี้หลุดมานะครับผมสำหรับคูรูครับแต่ว่าก็ดึงประตูออกมาให้เร็วเนี่ยผมถ้ามีจังหวะหลุดแบบนี้เพื่อที่จะบีบแล้วก็ทำให้เขาตัดสินใจยากนั่นเองนะครับว่าจะยิงหรือจะอะไรยังไงนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้เนี่ยผมในส่วนของการเล่นแบบจบนอกกรอบหน้ากรอบอ่าเขตโทษนะครับผมอ่าหรือว่าหัวกะโหลกนั่นเองนะครับผมโอเคก็ไปทดลองไปฝึกฝนกันดูแล้วกันนะครับถ้าได้ผลยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ และใครหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้เล่นแบบนอกกรอบแบบนี้เนี่ยผมก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม